สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดล เป็นงานจุดขยับ Sentai แล้วก็ Power Ranger นะครับ เราก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็เป็น O Ranger นะครับ ตัวนี้ก็คือ O Red นะครับ ขบวนการพลังมหัศจรรย์ O Ranger นะครับ อันนี้เป็นจุดขยับนะครับ อันนี้สติกเกอร์ลอกตามกาลเวลานะครับ เพราะว่าเก่าแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา ห้าสิบบาทนะครับ ไม่มีอาวุธนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น โกเซเรสจากโกเซเจอร์นะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณ สาม นิ้วกว่าๆนะครับ อันนี้สภาพยังสวยนะครับผม สภาพปานกลางนะครับ นี่หมุนคอได้นะครับ ขยับแขนได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็น Go Ranger นะครับ เป็นฝั่ง Power Ranger นะครับ เป็นชุดนี้ฝั่งญี่ปุ่นไม่มีนะครับผม ตัวนี้ขนาดประมาณเกือบเจ็ดนิ้วครับ ประมาณหกนิ้วได้นะครับ นี่หัวหมุนได้นะครับ ขาทำเริ่มจะอ่อนแรงนะครับ ทำท่าจะอ่อนแรงนะครับ มันก็เก่าแล้วครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชินเคนเจอร์ฝั่งอเมริกานะครับ ชินเคนเรสนะครับ ถ้าฝั่งอเมริกาก็เป็น Power Ranger Samurai นะครับ น่าจะเรียกว่า Samurai Red นะครับ ตัวนี้เป็นงานสลับหัวนะครับผม ขาขยับไม่ได้นะครับ แขนขยับได้นะครับ หัวหมุนไม่ได้นะครับผม ตัวนี้สลับหัวกดปุ่มด้านหลังนะครับ สลับเป็นเราใส่หน้ากากแบบใส่โม่งนะครับ ไม่ได้ใส่หน้ากากชินเคนเรสนะครับ ปุ่มด้านหลังนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งอเมริกานะครับ มาจิเรนเจอร์นะครับ ถ้าชื่อฝั่งอเมริกาผมไม่รู้นะครับ ตัวนี้ นี่จุดขยับนะครับ นี่ข้อต่อยังแน่นนะครับผม ขาก็อ่อนแรงบ้างนะครับ แต่ก็ยืนได้นะครับ หัวหมุนไม่ได้ครับตัวนี้ มันมีที่เก็บหัวนะครับ มันน่าจะแปลงร่างเป็นอย่างอื่นได้นะครับ แต่ว่าของมันไม่ครบนะครับ เป็นได้แค่หุ่นนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นเกคิเรสจากเกคิเรนเจอร์นะครับ ตัวนี้ไม่มีมือนะครับ แล้วก็ขาอ่อนแรง แล้วก็ขามันกาวไว้ข้างหนึ่งนะครับ เห็นมันสวยดีเอามายืนขำๆครับ ได้มายี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้ ข้อต่อนี้ข้อต่อแขนยังดีนะครับ ข้อต่อขาหลวมแล้วนะครับ หลวมข้างเดียวนะครับ เอามายืนเท่ๆได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคายี่สิบบาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Power Ranger นะครับ ถ้าญี่ปุ่นก็เป็น Boukenger นะครับ Bouken Blue นะครับ อันนี้ก็จุดขยับนะครับผม นี่ครับ ที่ตรงนี้เปิดได้นะครับ เป็นที่ไหล่มันครับ เปิดได้สองข้างเลยนะครับ หัว หัวขยับได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นงานระบบนะครับ นี่ครับ ไม่มีฝาฐานด้วยนะครับ ตัวนี้ ระบบไม่ติดด้วยนะครับ ด้านหลังก็น็อตมีสนิมนะครับ ตัวนี้ก็เอามายืนเท่ๆได้นะครับ เพราะว่าซื้อมายี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่ง Power Ranger อีกแล้วนะครับ เป็นญี่ปุ่นของญี่ปุ่นก็ Boukenger นะครับ Bouken Black นะครับ ตัวนี้ก็สภาพปานกลางนะครับ ข้อต่อยังแน่นๆนะครับ หัวหมุนได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับ ไอตัวที่ผมรีวิวตัวประมาณนี้ก็หกนิ้วทุกตัวนะครับผม ยกเว้นโกเซนะครับ โกเซนั้นสามนิ้วกว่านะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นม้าดำหรือว่าวูซัสจากมาจิเรนเจอร์นะครับ นี่สภาพกลางๆนะครับ หน้ามันไม่ค่อย หน้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันยืนหล่อๆได้ครับ นี่ยกขึ้นได้นะครับ ยืนเท่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับผม ตัวนี้มีระบบแล้วนะครับ ระบบไม่ติดแล้วนะครับ แต่มีมีฝาทานนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับ ไปดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นฝั่ง Power Ranger นะครับ ขอไปเรียกเป็นฝั่งญี่ปุ่นครับ Magi Ranger เป็น Magi Red นะครับ อันนี้มันร่างนี้คล้ายๆกับไอตัวนี้เลยนะครับ มันใส่น่าจะใส่นวมเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นร่างเทพกว่านะครับ นี่ยังเป็นร่างแบบอ่อนๆนะครับ อันนี้ขยับหัวไม่ได้นะครับผมอันนี้สภาพกลางๆครับ ขาก็ทำท่ามีอาการอ่อนแรงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวโมเดล Power Ranger แล้วก็ Sentai นะครับ เป็นมือสองลูกชิ้นนะครับผม ได้มาถูกบ้างแพงบ้างนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมได้รีวิวไปทั้งหมดสิบตัวนะครับ ราคาที่ได้มาก็มี ยี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ